ความแตกต่างที่เราคุยกันเอาไว้ ตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ อ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ
อือฮึ
ที่ หนึ่ง ไร่ได้กี่ตันนะฮะ
ยี่สิบตันค่ะ
หนึ่งไร่ได้ ยี่สิบ ตันนะ หนึ่งไร่ ยี่สิบ ตัน ตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจำตัวเลขไว้นะท่านผู้ชม หนึ่งไร่ ยี่สิบ ตัน ตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็คูณ ยี่สิบ เข้าไป ส่วนนี่คืออ้อยดำที่ทำให้มีผลิตภัณฑ์น้ำอ้อยแคลต่ำ
อือฮึ
นะฮะ low sugar ตัวนี้ที่บอกเลยเมื่อกี้ผมดื่มไปแล้วตัวส่วนตัวผมชอบตัวนี้เพราะว่ามันมันหอมเป็นคนชอบอะไรแบบเบาๆ แล้วก็แล้วก็มีความหอมแบบละมุนตัวนี้ แต่เผอิญหนึ่งไร่ได้แค่
สองตัน
หนึ่งไร่ได้แค่สองตัน
<laughs>
ห่างกันกี่เท่าเนี่ย โอ้โห
สิบเท่าเลยค่ะ
ห่างห่างกันสิบเท่าเลย
อือฮึ
นะครับผมแต่ราคาขายได้ตันละสองหมื่น
ใช่ค่ะ
ตันละสองหมื่นคำถามเลยคุณคุณปุ๋มครับทำไมเราถึงตัดสินใจพอบรรจุไปแล้วเนี่ยเป็นเป็น finishing product แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจเอาตัวเนี้ยขายราคาเดียวกันกับตัวนี้
อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วในเมื่อเรารับมาน้อยรับมาแพงทำไมเราถึงไม่ขายให้เขาเป็นเหมือนแบบราคาพรีเมียมขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อเนื่องจากว่ากระบวนการผลิตที่ต่างกันด้วยค่ะอย่างถ้าลำสุพรรณบุรีห้าสิบเนี่ยคั้นน้ำออกมาจะได้จะได้รสชาติที่หอมหวานพลังงานเต็มแต่ถ้าตัวสีดำเนี่ยลำเล็กไม่มีน้ำ
อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ อ่าฮะ
เราก็จะใช้กระบวนการแบบเหมือนสมุนไพรการต้มสมุนไพร
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพื่อดึงสรรพคุณของอ้อยดำออกมา
อ่าฮะ
อ่าฮะมันก็เลยทำให้ถัวเฉลี่ยต้นทุนออกมาแล้วก็ขายได้
อืม ก็เลยคิดว่ามันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถกดราคาเอาไว้
อือฮึ
นะฮะกดราคาต่ำเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถบริโภคได้
อือฮึ
แต่สุดท้ายแล้วเราผลิตออกมาแล้ว last stop ของเราป้ายสุดท้ายของเราก็คือตลาดนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเฉพาะแค่จุดโรงงานจุดนี้นะฮะยังไม่รวมกับจุดอื่น โรงงานจุดนี้เนี่ยที่เป็น pasteurized ล้วนๆเนี่ยนะครับผมสามารถผลิตได้วันละ แปด ตันหรือ แปดพัน ลิตร
อือฮึ
กว่าเราจะดันไปถึงให้ full capacity ได้เราก็ต้องหาตลาดรองรับก่อน ถูกไหมเพราะด้วยความที่ shelf life ของเขาสั้นด้วย
ใช่
ยิ่งเป็น pasteurized อย่างที่บอกว่า maximum แล้วอยู่ได้ สิบเอ็ด วันถึง สอง สัปดาห์
อือฮึ
เราทำยังไงบ้างตรงนี้เรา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 ส่งเข้าที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างตอนนี้ที่เป็นลูกค้าของเรา
ปัจจุบันถ้าเป็นตลาดในประเทศนะคะเราก็จะมุ่งเน้นเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ที่เรา
ครับ ครับ
support วัตถุดิบไปแต่ละจุดในทั่วประเทศปัจจุบันเรามีอยู่ห้าสิบจุด
ครับ ฮะ ฮะ
ถ้ารองรับกำลังการผลิตให้ max สูงสุดเนี่ยเรายังโตได้อีกถึงห้าเท่าสิบเท่าเลยค่ะ
ยังสามารถไปได้อีก
ยัง ใช่ทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะทำธุรกิจคืออาจจะไม่ต้องมายุ่งกับกระบวนการของของโรงงาน แต่อยากมาเป็นพันธมิตรกับทาง
อือฮึ ไร่ไม่จน
ไร่ไม่จน ก็สามารถมาเป็น contract กันได้เลย คุณเฉพาะมีพื้นที่คุณปลูกอ้อยตามสเปคของเรา
ใช่ค่ะ อือฮึ
แค่นี้ก็สามารถทำคู่ค้ากับกันได้แล้ว
ใช่ค่ะ
เท่ากับสรุปแล้วตอนนี้ ยี่สิบสอง ปีกับการ มุ่งหน้านะครับผมในเรื่องของการแปรรูปอ้อยมาเป็นน้ำอ้อยเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้ในในในธุรกิจของเราการแปรรูปที่เป็นน้ำอ้อยนี่เป็นธุรกิจหลักของเรา รวมกับรวมกับแปรรูปอย่างเช่นผมเห็นมีตัวน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลก้อน
อือฮึ
ใช่ไหมฮะ section แบ่งยังไงบ้างอะครับ
คือต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของน้ำอ้อยเนี่ย
ครับ
เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่เป็นรายได้หลักของเรา
ที่เป็นรายได้หลักนะฮะ
ใช่ค่ะอือฮึ
อ่าฮะแล้วที่เหลือก็คือเป็นแปรรูปแบบว่า
ผลิตภัณฑ์ขนมบ้างน้ำตาลบ้างอ่ะฮะ
ขนมบ้างอันนี้ก็คือเหมือนทำเป็นแบบว่าเหมือนเหมือน prototype ด้วยแบบว่าเป็นเขาเรียกว่ายี่สิบอีก
อ่าฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาไว้เป็นทดลอง
อือฮึ
เป็นเหมือน อาร์ แอนด์ ดี ทดลองแล้วกันแต่ว่า mainstream ของเราก็คือตัวน้ำนี่
ใช่ค่ะเป็นตัวเครื่องดื่ม
นะครับ